ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโหน่งหากินหมานคือเก่าครับมื้อนี้ก็บ่าวโหน่งสิพามาหาหอยหม่องเก่าแล้วครับ
เอาใส่ถุงยำลงไปน้ำเนี่ย
เอาดิ
ครับมื้อนี้ก็อยู่กับทีมงานเก่าครับ
ต่อไปเอา
มื้อนี้เราสิไป หาหอยคือเก่าครับมื้อนี้
เอาผมเอา
นั่นนะครับพ่อพ่อพี่น้อง
ถือถุงปุ๋ยได้ทั้งนี้ โอ้โห มันยังเราหลง
อืมทำนาครับ นี่ก็มาคือกับผู้เก่าอีกคือเก่าครับ
นี่ไงจ้า
เที่ยวนี้คือส่งแนมหายากที่ไอ้หนุ่ม เที่ยวของหันคือ
มันเดี๋ยวไปหาต้นกันเดี๋ยวหาห้องให้มันพอเนี่ย มีมีไหมันมีอยู่ มันขึ้นอยู่ล่ะ
จะเกาะตามอันนี้เนี่ยเนาะพี่นนท์เนาะ นี่ก็น้ำใหม่น้ำใหม่
บัว หัวโคตร โอ้พี่น่ะสามสี่หน่วยอยู่พี่มองนี่
เออคุณอะ
บ่ลงไปไหนบ่ลงบ่ลง
นี่ครับนี่ครับ ครับ แนวที่เราตามหาครับนี่แม่
นี่อีกหน่อย
สามสี่หน่วยพุ่น
เขียนหน่อยเดี๋ยว
นี่เด้อยู่นี่ก้อนนี่ก้อนนานอีกก้อนนานอีกนั่นน่ะข้างหลังมือเจ้านั่นน่ะ ที่ดึงใส่นั่นน่ะ
โอ้หล่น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 ลง ลงแล้วลงแล้วพี่
อีกข้างหลังอีกอีกนิดนึง
นี่
นั่นละ มันหอยจูบอยู่นั่นก็มีนะ สวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้เราก็กลับมาฮอดบ้านกันแล้วนะครับมื้อนี้ วันนี้มาเบิ่งผลงานกันมื้อนี้ครับ ครับผลงานมื้อนี้ครับ ครับนี่คือผลงานครับ มีแต่หน่วยงามๆครับหน่วยก็มีแน่แหละครับ ก่อนอื่นเราต้องแกะตาออกก่อนนะครับ นี่ครับ ตามันอยู่ตรงนี้ครับ เราแกะออกนะครับ มันจะไม่สิวิ่นหัวครับเรากินตาลบ่ได้นะครับ
มันดีคือดีแน่เลย สวมยัง
ก็แล้วก็ใส่ช้อนดันครับ
มายกดัก
ครับเรียบร้อยครับได้แต่หัวแล้วครับ หัวในห้องเสียไปต้มไปใส่เกลือนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ เกลือ เกลือครับ ใส่จักนิดหน่อยครับขาข้าวครับ ครับมันนี้ก็ใส่ตะไคร้นะครับ ล้างเอามือก็ยังนะครับขยำขยำครับ ครับมันนี้ก็ เตรียมซอยนะครับ ครับบัดนี้อย่างแรกเรามาเริ่มที่แล้ว ข้าวคั่วก็ได้ครับ
พริกผง
เออพริกพวงครับ
บ่เผ็ดมันขี้บ่แสบปากตั่ว
อืมเอาครับ เอาในซองครับ
ช้อนหนึ่งพอผงชูรส เดี๋ยวลืมน้ำปลา เออมันเค็ม ตอนนี้เน้นเลยมื้อนี้บ่มี ผักเลยว่ะ นั่นเตรียมเลย เดี๋ยว ขาดบ่ได้ครับนี่ ไม่พอ
โฆษณาเนี่ยก็
ฮะ
เอ้ยใส่บักพริกข้าวคั่วแล้วก็ชิมเบิ่ง
ผงชูรสข้าวคั่วคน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 ซิมมึง
ก้อยกุ้งแล้วก้อยหอยนี่นะมันว่า
โอ้ สีครับ
เอาล่ะเครียดเสียไปก็ว่า มันเดือกเดี๋ยวบ่มีหยังเด้นะ
ข้าวคั่วพริกป่น